Fud Fid Fo Fi
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Welcome to our program. You're with us here on Fud Fid Fo Fi ค่ะและตรงที่เออยู่กันตรงนี้เนี่ยก็คือ Mock Up ห้องฝึกปฏิบัติการให้บริการในอากาศยานนะคะ แบบ Boeing เจ็ด สามเจ็ด Max ของสาขาการจัดการธุรกิจสายการบินวิทยาลัยนานาชาติพระนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็คือ Mock Up นะคะ ซึ่งจำลองที่นั่งบนเครื่องบิน ซึ่งจะมีหน้าจอติดตั้งระบบ Entertainment ในแต่ละที่นั่งอีกด้วยนะ โอ้โห สุดยอดเลยจริงๆนะคะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่บินระยะไกลๆ บิน long haul flight intercontinental flight ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าการเดินทางเนี่ยมันไม่น่าเบื่อนะคะ ส่วนเที่ยวบินที่เราบินกันระยะสั้นๆหน่อยนะคะ อาจจะเป็นในภูมิภาคอาเซียนอย่างเงี้ยจะเรียกกันว่า short haul flight short haul flight แล้วเวลาเราซื้อบัตรโดยสารนะคะ ถ้าเป็นริมหน้าต่างเนี่ยนะคะ เขาเรียกกันว่า window seat window seat แต่ว่าถ้าจะเป็นทางเดินเราก็เรียกกันว่า aisle seat aisle seat A I S L E คำนี้อ่านออกเสียงว่า aisle ก็คือทางเดินนั่นเองแหละค่ะ แล้วเวลาเราอยู่บนเครื่องบินเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณเตือนให้รัดเข็มขัด โดยเฉพาะเวลาเราจะขึ้น เวลาเราจะบินลงสู่ท่าอากาศยานนะคะ การรัดเข็มขัดก็คือ fasten your seat belt fasten your seat belt และเมื่ออยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้วเนี่ย เราก็พอที่จะสามารถปลดเข็มขัดนิรภัย หรือว่า release your seat belt release your seat belt ซึ่งสามารถสังเกตได้นะคะ ด้านบนเหนือศีรษะของเรานะคะ แต่นะคะเป็นการเตือนเลยนะ อยู่บนเครื่องบิน จะมีสัญญาณขึ้นหรือไม่ขึ้นควรที่จะรัดไว้ก่อน เพราะบางครั้งมันมีอาการ turbulence เกิดขึ้นได้ โดยที่ทาง pilot นะคะ หรือว่านักบินเนี่ยลูกเรือไม่ได้แจ้งก่อนค่ะ turbulence ก็เป็นช่วงที่เครื่องบินเนี่ยตกหลุมอากาศค่ะ หรือว่าคำอื่นๆที่ง่ายๆหน่อยก็จะมีคำว่า bumpy หรือว่า rough bumpy rough it was a bumpy flight it was a rough flight เครื่องบินตกหลุมอากาศนะคะ อาจจะแบบไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ขอบคุณ True Visions Group ขอบคุณ ซี ที Bright Holdings ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ สาขาการจัดการธุรกิจสายการบินวิทยาลัยนานาชาติพระนครที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราเข้ามาถ่ายทำรายการ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.